เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United เมื่อวานนี้ครับริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตตำนานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องของแผนการเล่นของรูเบนอโมริมนะครับผมแล้วก็ได้ทำการสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับผมเพราะว่ามองว่านักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้ว่าจะใช้แผนการเล่น สี่ หลัง สี่ ก็ตามแต่นะครับก็เสียประตูง่ายเหมือนเดิมก็เลยทำการสนับสนุนรูเบนอโมริมให้ใช้แผนการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง ต่อไปนะครับผมแต่ทว่ามาวันนี้นะครับผมทางด้านของแกรี่เนวิลอดีตแบ็คขวาตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ได้มีการออกมาพูดถึงนะครับระบบการเล่น สาม สี่ สาม ของรูเบนอโมริมนะครับบอกว่าจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าน้ำเหลวอย่างไม่เลิกลาเนื่องจากสโมสรไม่มีนักเตะในตำแหน่งวิงแบ็กนั่นเองนะครับอโมริมกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มีการออกมายืนยันนะครับว่าจะคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง หรือว่า สาม สี่ สาม ต่อไปนะครับแม้ว่าตอนนี้จะประสบความปราชัยอย่างติดต่อเนื่องติดต่อกัน สี่ เกมหลังสุดในทุกรายการแถมเสียไปถึง สิบสอง ประตูด้วยกันและยิงไม่ได้แม้แต่ประตูเดียวในรอบ สาม เกมหลังนะครับอดีตนายใหญ่ของสปอร์ติ้งลิสบอนยอมรับว่าแม้ปีศาจแดงจะรั้งอันดับที่ สิบสี่ นะครับผมโดยมีการโดยมีแต้มอยู่ใกล้ใกล้จากโซน ตกชั้นมากขึ้นนะครับเขาก็ไม่สามารถคุมทีมในรูปแบบอื่นได้ ในรูปแบบอื่นได้ที่ตัวเองไม่ช่ำชองนั่นเองนะครับและทำให้แกรี่เนวิลเชื่อว่าในเชื่อว่าอดีตสโมสรที่เขารักนะสอนแววที่จะแพ้ ห้า นัดรวดและอาจจะโดนลิเวอร์พูลขย่ำเละอีกในเกมแดงเดือดวันอาทิตย์นี้นะครับแล้วก็ต่อผลงานนะครับผมที่ย่ำแย่ของแมนยูไนเต็ดทางด้านของแกรี่เนวิลก็ได้มีการชี้ว่าระบบ สาม สี่ สาม ไม่เหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาไม่มีวิงแบ็กที่สามารถเล่นได้ในเกมอ่านเรียกว่าเล่นในแผนสไตล์นี้ได้นะครับและนี่คือสิ่งที่แกรี่ เนวิลในการมีการพูดถึงไว้นะครับผมผมคิดว่าหากคุณเริ่มต้นและคุณต้องเริ่มต้นด้วยรากฐานในระบบที่ต้องใช้คือวิงแบ็กนะครับผมคุณไม่มีวิงแบ็กที่เป็นรากฐานต่อการวิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งเกมรับและเกมรุกได้ดีพอและพวกเขาไม่มีคนไม่มีใครอื่นในทีมอีกยิ่งไปกว่านั้นมันเป็นเพราะมีไม่กี่ทีมที่ใช้ระบบวิงแบ็กและมันทำให้คุณต้องกระเสือกกระสนดังนั้นคุณจำเป็นต้องมีนักเตะที่ยอดเยี่ยมทั้งสองฝั่งข้างสนามและผมคิดว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นครับนี่คือสิ่งที่ แกรี่ เนวิลนะครับได้มีการออกโรงวิพากษ์วิจารณ์ว่าแผนของรูเบน อโมริมนั้นดูจะไม่เหมาะไม่เข้ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับดังนั้นก็สิ่งที่กูรูทั้งสองคนนะครับก็คือตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งสองคนทั้งริโอ เฟอร์ดินานด์ที่ออกโรงสนับสนุนส่วนทางฝั่งของแกรี่ เนวิลก็ออกโรงวิพากษ์วิจารณ์ว่าดูจะไม่เหมาะนะครับผมแต่สุดท้ายก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไรเนื่องจากว่าณเวลานี้ผลงานก็ต้องบอกตรงว่าย่ำแย่สุดๆนะครับแล้วก็ระบบใหม่นะครับผมเท่าที่เห็นเนี่ยแม้ว่าจะเป็นระบบเก่าหรือระบบใหม่แมนยูไนเต็ดในที่มีเกมรับแบบนี้นะครับก็เสียประตูง่ายเหมือนเดิมนั่นเองดังนั้นสิ่งที่แกรี่ เนวิลพูดก็มีส่วนที่ถูกต้องอยู่เหมือนกันที่ว่านักเตะอ่านักที่ว่าทีมแมนยูไนเต็ดชุดนี้ไม่มีผู้เล่นวิงแบ็กนั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องรอดูว่าสโมสรจะมีการเสริมทัพในช่วงของตลาดหน้าหนาวที่เพิ่งเปิดไปเมื่อวานนี้หรือไม่นั่นเองนะครับดังนั้นต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วก็เอาใจช่วยเด็กผีทุกคนว่าสุดท้ายแล้วทีมนี้ทีมจะสามารถก็เรียกว่าหลุดพ้นจาก การจากสถานการณ์ที่ต้องลุ้นหนีตกชั้นหรือไม่ครับและนี่ทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเรานะครับที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสายสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ